ดีค่ะ สวัสดีค่ะ ร้าน MAM Sticker Lampang นะคะ วันนี้มีรถไวโวไฟฟ้าค่ะ มาติดตั้งกล้องบันทึกหน้าหลังนะคะ ทางร้านเลยแนะนำเป็นตัวนี้ค่ะ Proof นะคะ เนื่องจากว่าตัวนี้มันจะ install ติดตั้งผ่านระบบ OBD เลยนะคะ OBD คืออะไรนะคะ OBD คืออะไร OBD คือตัวที่เวลาเราเข้าศูนย์นะคะ มันจะมีปลั๊กไปเสียบกับระบบคอมพิวเตอร์ถูกต้องไหมคะ เนี่ยค่ะ ปลั๊กตรงนี้ค่ะ มันจะต่อเชื่อมตรงนี้ได้เลยนะคะ โดยที่เราไม่ต้องไปตัดต่อสายไฟหรือว่าเสียบกับไอ้แจ็คจุดบุหรี่ค่ะ ตัวนี้เสียบเข้าไปเลยนะคะ เสียบเข้าไปแล้วเดี๋ยวช่างเขาจะเดินสายเก็บให้เรียบร้อยนะคะ ตัวนี้จะเป็นกล้องบันทึกหน้าหลังเลยนะคะ มีระบบ Wi-Fi ตัวท็อปของ Proof เลยนะคะ สามารถใส่ซิมการ์ดได้นะคะ เพราะมีระบบ GPS ค่ะ ติดตามรถได้นะคะ ตอนนี้ยังติดตั้งไม่เสร็จนะคะ เนื่องจากว่าลูกค้าเพิ่งติดฟิล์มมานะคะ ไม่สามารถติดกล้องได้ก็เดี๋ยวอาจจะเก็บสายห้อยไว้ให้ก่อนนะคะ ตอนนี้ยังติดตั้งไม่เสร็จนะคะ ด้านหลังก็จะเดินสายลักษณะนี้ก็คือช่วงนี้นะคะ เช่นเดียวกันฟิล์มเพิ่งติดนะคะ ก็เลยยังติดตั้งไม่ได้นะคะ สนใจก็อย่าลืมแวะมาที่ MAM Sticker Lampang นะคะ ร้านเปิดทุกวันค่ะ สินค้าตัวนี้รับประกันให้ 2 ปีเลยนะคะ อันนี้ติดฟิล์มยี่ห้อ 3M ค่ะ สนใจก็อย่าลืมแวะมาที่ MAM Sticker Lampang ได้ทุกวันนะคะ ตัวนี้จากลูกค้า อันนี้เวลาดูผ่าน ดูกล้องบันทึกอะค่ะ สามารถดูผ่านมือถือได้นะคะ เพราะว่าจะมีแอปพลิเคชันให้ install อยู่นะคะ ส่วนไฟฟ้าเนี่ยสามารถจะให้ run 24 ชั่วโมงก็ได้ หรือว่าตั้งค่าเป็น 8 หรือ 12 ชั่วโมงแล้วแต่ลูกค้าได้เลยนะคะ มีระบบ G sensor พื้นฐานปกติค่ะ แล้วยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ